วิธีการทำไม่ยากเลยครับ เรากด spacebar ค้างไว้นะ แล้วก็เราก็ค่อยๆเลื่อนขึ้นนะครับ ค่อยๆขยับขยับขึ้นไป spacebar ค้างไว้นะ ไม่ต้องปล่อยนะ พอมันสั่นปุ๊บเราก็ดึงไม้ออก อ่า พอมันสั่นอีก อ่า เราก็ดึงไม้ออก สั่นแล้วก็ดึงไม้ออก อ่า นี่คือมันไม่สั่นนะ อันนี้เราพลาดได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะ พลาดได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ถ้าพลาดครั้งนี้ปุ๊บเราก็คือแตกเลยนะ ก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆนะ เลื่อนขึ้นไปช้าๆ อ่า โอเค อ่า แตก ไม่เป็นไรฮะ อย่าเราเอาใหม่ โอเค เลื่อนไป ช้าๆ อ่ะ สั่น อ่า โอเค สั่น อ่า เราดึงไม้ออกครับ สั่นเราก็ดึงไม้ออกนะ คนดู ทุกคนเลยนะ พอสั่นปุ๊บดึงไม้ออกปั๊บนะ อ่า นี่ได้ อ่า พลาดอีกแค่ครั้งเดียวแตก ถ้าไม่งั้นแตก อ่า ค่อยๆ สั่น โอเค พอเสร็จปุ๊บ ขั้นตอนนี้ทุกคนก็จะทราบอยู่แล้วว่าทำยังไงเนาะ เดี๋ยวจะเป็นขั้นตอนต่อไปก็คือการที่เราจะไปงัดกุญแจตู้เซฟต่อ กุญแจตู้เซฟก็ไม่ยากครับ ไล่ทีละเลขฮะ เริ่มจากศูนย์ก่อนเลย กดถูกไม่มี กดหนึ่งไม่มี สองไม่มี อ่ะ สองมีหนึ่งตัว สาม สอง สอง สาม สาม เนี่ยเห็นไหม เราพยายามไม่ต้องเลื่อนตำแหน่งฮะ อ่า สี่ สองมี ก็ห้าต่อเลย สี่ สอง แล้วก็หกต่อเลย สี่ สอง แล้วก็เจ็ด อ่า สี่ สอง ไม่มี แล้วก็แค่ สี่ สอง แล้วก็แปดต่อ เห็นไหม เห็นไหม เหลือแค่ตัวเดียวละ <coughs> เก้า แปด โอเค ประมาณนี้ อันนี้เป็นอัปเดตใหม่เนาะ ของประเทศที่ประเทศเขาทำมา เรา ก่อนหน้านี้เราไม่ได้ลงให้ดูเฉยๆ อ่ะ เสร็จ โอ้ ไม่ได้ของด้วย แม่ง ชีวิต อ่ะ ไป ล่าสุดผมมีเรื่องของการที่พูดชื่อประเทศผิดเนาะ เดี๋ยวเราไปร้านต่อไปเลยดีกว่า อ่า ร้านนี้จะทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการงัดเหมือนเดิมเลยฮะ ทำให้ดูอีกรอบ อีกรอบหนึ่งนะ ซ้ำๆ จะได้แบบจำกันแล้วก็ทำนำไปใช้ฮะ อ่า ค่อยๆเลื่อน เหมือนเดิมฮะ อ่า ได้เลย เหมือนเดิมนะ เหมือนเดิม สั่นแล้วก็ดึงออกนะคนดู กด spacebar ค้างไว้ด้วยนะ อ่ เผลอๆเราไม่พลาดเลยนะเนี่ยไม้เนี่ย อ่า ค่อยๆ เห็นไหมพอเริ่มเข้ามือมันก็จะง่ายขึ้นครับ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแต่มันก็ง่ายขึ้นนะลองไปฝึกดูฮะใช้เหล็กนะในการค้าเป็นที่งัดหนึ่งอันนะ อ่างัดกุญแจไอ้งัดตู้เซฟต่ออ่าอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง ร้านนี้อยู่ข้างหลัง เหมือนเดิม เข้าไปศูนย์หมดเลยหนึ่ง อ่าหนึ่งตัวแรกมีแล้วเก็บหนึ่งตัวแรกไว้ อ่าฮะ แล้วก็หนึ่งห้า หนึ่งหกไอ้คิดไม่มีเลยเหรอ อ่าหนึ่งหกตัวสุดท้าย อ่า หนึ่งแล้วก็แปดแล้วก็หก เลยเลยเลย อ่าตัวตัวกลาง หนึ่งแปดเก้าแปด แล้วก็ อ่าเสร็จแค่นี้เลย ประมาณนี้ไม่ยากเลยฮะ พอเสร็จรีบปุ๊บก็เสร็จแล้วไม่มีอะไรละ อ่าได้ของ ไปลองทำกันดูฮะไม่ยากครับ ถ้าเราเข้าใจมันอ่ะมันไม่ต้องฝึกอะไรเยอะเลยแป๊บเดียวก็เป็นเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการจกสายไฟกันต่อเลยเดี๋ยวทำให้ดูมันมีอัปเดตเข้ามาใหม่นะคนดูเผื่อคนดูยังไม่รู้ไงว่ามีอัปเดตแบบไหนเข้ามาแล้วกัน อ่าต่อไปเป็นการจกไอ้ซ่อมตู้ไฟนะครับซ่อมตู้ไฟเนี่ยคือเราต้องรอให้เป็นเลขสีเขียวนะอย่างเช่น เนี่ยเรารอให้ตรงนี้จนขึ้นเวลาปุ๊บก็จะขึ้นเลขสีเขียวอย่างเช่นหก สี่ เจ็ด อ่าหกสี่เจ็ดแล้ว กดติ๊กหกสี่เจ็ด แล้วก็รอจนหมดเวลาสีเหลืองข้างบนนะครับ รอบต่อไปในรอบที่สองก็ทำเช่นเดียวกันแบบเดียวกันเลยนะฮะแปดสามสี่ อ่า อันไหนที่ไม่ใช่ที่ไม่มีเราก็แค่เอาออกครับเราติ๊กแปดสามสี่แค่นี้แล้วก็รอ จนครบจนหมดเวลาฮะหมดเวลาปุ๊บ อ่าจบได้แล้ว แค่นี้เลยฮะ เดี๋ยวเรารอให้มันเสร็จเดี๋ยวเราไปทำให้ดูอีกร้านหนึ่ง นะครับ นะครับแล้วไปดูกันอีกร้านหนึ่งเดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบหนึ่งเพื่อจะได้คลายความสงสัยว่าเออ ใช่เหรอจะทำอย่างนี้เหรอแบบนั้นเหรออย่างเงี้ยเดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอสักแป๊บเดียว อ่ามาดูกันใหม่อีกรอบนึงนะ ตรงนี้ก็จะทำเหมือนเดิมเลยครับกดขึ้นมารอเลขขึ้นนะครับรอเลขขึ้นให้เป็นสีเขียวนะเลขสีเขียวเจ็ด หนึ่ง สิบ แปด อ่าเห็นไหมแล้วก็รอฮะ สี่อันตอนนี้เลขในอ่ารอบนี้ก็เป็นสี่ตัวนะครับแล้วก็รอสี่เก้า อ่ามีแค่สี่กับเก้าเราก็ปิดให้หมดแล้วก็เปิดเก้ากับสี่แค่นี้เลย แล้วก็รอเหมือนเดิมเลยฮะรอ พอรอปุ๊บเราจก ได้ปุ๊บก็จะขึ้นเป็นนี่เห็นไหม เป็นรูปการจกสายไฟเท่านี้เลยฮะในรูปแบบการจกทำงานดำพวกปูนพวกซ่อมท่อพวกเนี้ยผมว่าทุกคนทำได้แล้วแหละเพราะมันค่อนข้างง่ายนะส่วนไอ้สามอันนี้แหละที่มันจะมีความยากอยู่พอสมควรอยากให้ทุกคนเล่นในหมวดของตรงนี้ที่ประเทศเขาทำมาให้เรานะฮะได้ฝึกปรือฝีมือแล้วก็ได้เล่นไปด้วยกันนะครับบ๊ายบายขอบคุณมากนะ